เคยหิวเขาไหม
กูสิ
อ๋อ
เพิ่นกินอยู่เพิ่นกินอยู่เพิ่นเฮ็ดอยู่เพิ่นเฮ็ดอยู่
เออเออ อ๋อ โอ้ย ยอมแล้ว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  สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมป้างอาการหนักนะครับผมวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์แกล้งน้องแนทกันนะครับแกล้งเป็นแบบว่าบ่นบ่นให้น้องแนทตลอดเลยบ่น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 หนักๆเลยครับผมแล้วมาดูกันนะว่าแนทนะครับจะรู้สึกยังไงจะงอนหรือว่าเครียดโกรธเรามาดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นใครที่สนใจอยากเล่นเกมเงาๆเบื่อๆอยู่บ้านเล่นเกมและได้เงินจริงนะครับผมก็ add ไปเลยครับ แอท เอ็ม เอ เอ เก้า มีแอดมินตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับใครที่อยากเล่นเกมและได้เงินจริง add ไปเลยนะครับ แอท เอ็ม เอ เอ เก้า ตอนนี้เราก็นัดแนทไว้ที่คาเฟ่แห่งหนึ่งแถวๆบ้านเรานะครับผมแล้วมาดูกันนะครับว่าแนทจะรู้สึกยังไงเวลาแนทมาถึงแล้วผมจะบ่นให้หนักๆเลยครับไปเลย นี่นะครับทุกคนตอนนี้แนทก็ late มาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับเราก็จะเอาอันนี้แหละครับไปบ่นเลยบ่นจริงๆนะจะโกรธจริงๆแล้วตอนนี้นานมาเหลือเกิน หิวก็หิวข้าวตอนนี้โอ้ไม่ไหวละต้องรอนะครับผมจะเริ่มโกรธจริงๆแล้วนะ ดูกันนะครับ เจอเจอเจอ
ไปนั่งไปนั่งข้างโน้นดิ
ฮะ
แต่ไปนั่งข้างโน้นฉันนั่งข้างนี้
ไปไปไปนั่ง มามาสะแล้วก็ยังมา เรียกมากให้มันนั่งนั่งนั่งนี่อยู่
โทษ
จากบอลเหรียญมาจากนาที
แป๊บเดียวเอง
สามสิบนาทีแป๊บเดียว
แป๊บเดียวก็สามสิบนาทีแป๊บเดียวเองที่เธออาบน้ำแต่งตัวนานกว่านี้อีก
ไม่เธอไม่ต้องมาพูดหรอก
อืม
นี่ฉันฉันนัดเธอตั้งแต่เท่าไหร่แล้วอันนี้ จะบ่ายสามบ่ายสี่แล้วเนี่ยไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะรู้ไหม
ฉันก็ไม่ได้กินเหมือนกันอ๋อจะกินอะไรก็สั่งสั่ง
เธอมาช้านะแนท
ก็สั่ง
สั่งสั่งไป สั่งเอา
เธอจะกินอะไรอ่ะบ้าง
กินอะไรก็สั่งเลย
ไม่เธอจะเอาอะไรบ้าง
เอาเอ่อเอาสตรอเบอรี่สมูทตี้อ่ะ แค่นี้แหละ แล้วก็เลือกเอาเลย
บ่ฮู้ว่าสิอยากกินอีหยัง
เอาก็บอกว่าสตรอเบอรี่สมูทตี้แหม
ก็นั่นแหละอย่างอื่นไง
ไม่กินแค่นี้ ขอสั่งขอเฮ็ด
อย่าจมอยู่อย่าจมอยู่ จะเอาอะไรอีก
เจ้าอะไรก็สั่งแหม
กาลู
ไม่ตัวเองก็รู้ดิก็สั่งดิตัวเองหิวอะไรอยากกินอะไรก็สั่งไป
ถ้าเธออยากกินอะไรบ้าง
เอาไอเอาซัมนี่
ถ้าฉันสั่งมาเธอจะกินกับฉันไหม
กินได้หมดแหละสั่งไปเลยแล้วก็
ก็นั่นแหละก็แค่
ก็บอกให้สั่งก็สั่งดิ
ไม่เธอก็
ไม่ก็กินได้หมดก็สั่งดิถ้าอยากสั่งก็สั่ง ก็ไม่ได้บังคับว่าจะกินอะไรอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ฝ้าวสร้างฝ้าวเฮ็ด
ก็บ่รู้ว่าสิกินน้ำ
เอากินยังก็สร้างมาเป็นเพื่อฝ้าวได้ฝ้าวกินฝ้าวไทยมันแล้ว
กินยังเนี่ย
รู้ไหมหิวข้าวแดดก็ร้อน คิดนานอยู่ได้ มาช้าแล้วก็มาคิดนาน
เป็นไฟแล้วกัน
จะสั่งมาทำไมเยอะแยะเฟรนช์ฟรายกินแล้วก็อ้วน นั่นก็บ่นมาอ้วนอ้วนอ้วน
เธอก็ไม่ต้องกินฉันจะกินเอง
บอสิกินน้ำเกา
นะอย่าจมดูอย่าจมดูสิกินยังไงกิน
ไปไปรีบสั่งรีบสั่งให้มันเสร็จ จะสั่งอะไรก็สั่งหิวข้าวเนี่ย
เธอจะเอาข้าวอะไร
ไม่กิน ว่ากินเขา
ถ้าสั่งอะไรมาอยากกินกับฉันนะ
เออ
เธอก็กินนะแค่น้ำของเธอเนี่ย เขียนโปรด
รีบๆเขียนดิ
ฉันเอาข้าวด้วยนะ
เร็วๆรีบสั่งสั่งมาทำไมเยอะแยะ กินหมดอยู่เหรอ สั่งมาแล้วก็บ่นอ้วน
มันก็กินไม่หมดก็จ่าย กินเรือก็จ่ายแค่นั้นแหละ
คือจะจ่ายเหรอ
อืมฉันจะจ่าย
เออ จ่ายดีเหมือนกันนั่นแหละ
โอเคแล้วฉันก็จ่ายแล้วฉันก็จะจ่ายจ่ายแล้วฉันก็จะกินแล้วเธอก็ไม่ต้องกินกับฉัน ถ้าบ่นเลิกอ่ะ รีบบ่น
เธอมาช้านะแนทฉันก็อยากบ่นไง
อย่าบ่น อย่าบ่น
ก็ก็เธอมาช้าฉันบ่นเป็นอะไรอ่ะ ผิดอะไรอ่ะ ไปไปเอาไปสั่ง
เอาแค่นี้นะ
เออ
แต่ฉันเอานี้อีกก่อน
รีบสั่งดี จะมาตีหน้านี้อีก
เฮ้ เรียกพี่เขาหน่อย
จะเรียกได้ไงพี่เขาอยู่ตั้งไกล
ขี้เกียจเดิน แล้วเธอก็ไปอ่ะ
เธอก็ไปดิเธอมาช้าอะ
น่าเบื่อ
น่าเบื่ออะไร รีบไปรีบมา ทุกคนครับ ตามแผนนะครับแนทโกรธนะครับทุกคน ตอนนี้เขารู้สึกผมว่าเขาน่าจะงอนแล้วนะตามที่แบบที่เราเคยเจอมาเนาะเขาน่าจะงอนนั่นแหละตามแผนไปเลยครับทุกคนเราจะแบบกินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วก็จะวนไปเรื่อยๆเนาะโอเคครับไว้เจอกันครับ ตอนนี้เราก็รอแนทมาแป๊บหนึ่งแล้วนะครับทุกคนรอแนทสั่งอาหารอยู่นะครับแล้วเราจะเริ่มวนต่อกันเลยครับวนแบบหนักๆหนักจริงๆอ่ะตอนเนี้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มานั่งตรงตรงโชว์เลย
เอา
มานั่งตรงเดิมเธอ
อะไร ทำไมเอานี้มา
มันหมดสตรอเบอรี่มันหมดมันไม่มีก็เลยเอาลิ้นจี่มาให้
เอ้า มันหมดแล้วทำไมไม่บอกล่ะ
ก็กินไปเถอะ
เอ้า
ปกติเธอก็กินได้ทำไมเธอจะกินไม่ได้
วันนี้ก็ไม่อยากกินอันนี้ไง ถ้าบอกแบบสตรอเบอรี่หมดก็จะไม่ได้เอาอย่างนี้
จริง
อยากกินสตรอเบอรี่ไม่ได้อยากกินอันนี้ ถ้าอยากกินอันนี้ก็สั่งอันนี้สิ
ก็มันหมดเข้าใจว่า
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกล่ะ
เอาก็ปกติเธอก็กินอันนี้บ่ป้าง
วันนี้ไม่อยากกินอันนี้
ก็สั่งมาแล้วก็กินไป
แล้วข้าวอยู่ไหน
เพิ่นเฮ็ดอยู่
ทำไมไม่เอามา
เพิ่นเฮ็ดอยู่
หิวอยู่
โอ๊ย
เออ ก็หิวเขาไหม
กูสิ
อ๋อ
เพิ่นกินอยู่เพิ่นกินอยู่เพิ่นเฮ็ดอยู่เพิ่นเฮ็ดอยู่
เออ อ๋อ
หนังอยู่เด้
ไม่อยากเออขอโทษนะเดี๋ยวยอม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 แล้วยอมแล้วเออ
เพิ่นเฮ็ดอยู่เพิ่นเฮ็ดอยู่หนังงุนงิด
ไอ ขอโทษขอโทษ แนท ขอโทษมันเป็นคลิปแกล้งเฉยๆเนี่ยคลิปแกล้งเฉยๆนะ
โอ้ย
แกล้งบ่นไง
อืม
ขอโทษนะ
อืมไปคลิป ไปคลิปกินข้าว
ครับทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน ฝากติดตามด้วยนะครับ
กิน กินไป
อืม
เศร้าปาก เศร้าบอก กินไป
อืม ลิ้นจี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วบ๊ายบาย
เอ้ย บอกหามึง อ่ะ หนีเลย หิวข้าวแล้ว
ทุกคนผมไม่น่าทำคอนเทนต์นี้เลยนะครับ จริงไหมไม่รู้ว่าจะคนอื่นหรือเปล่านี่ไง คือ คิดคิดถูกคิดผิดว่า ทำคอนเทนต์นี้คือแบบ พลาดมากทุกคน เจ็บคิงอะไรอ่ะ ดู
หนี
ไปแล้วไปกินข้าวต่อละบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยโอเค
ข้าว
บ๊ายบาย
ดา
หน้ามืดตามัว
กินข้าว